สบายดีสวัสด,ดีท่านผู้ชมทุกท่านนะสบายดีพี่น้องสองพังไทยลาลเาด้อย,ยินดีตอนฮับขอสู่สองคำจุนสแนลเซนเกาเซนเคยเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บางคําคจุนกบอยู่ที่สถานที่ตากอากาศบางปูเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าทะเลบางปูเนาะ,ะเป็นจุดชมนกนั่งโน,นนะ่นพี่น้องเนาะเพื่อว่าช่วงนี้ใกล้ทอดช่วงหนาหนาวเนานะพี่น้องว่านกกะมาหลายหรือบอ่อเนาะกับเอฟซีกันแนะนําให้บบางคําคจุนมากแน,น่เนาะเมื่อน,นี้บางคําคจุนมากครับ นี่เน,นะาะบาร์สูนแนวบาร์นี้เอฟซีของบารคำศูนเนาะ <c oughs> คำศูนย <c oughs> ์ <c oughs> คำมจุนดีอ๋อเจ้าใ <c oughs> หญ่ดเดากัา <c oughs> เข้ากับมื้อน,นี้เนาะพี่น้องกันั่งรถอ่า BTS มาเนาะพี่น้องลงอยู่ที่อ่าเคหะเนาะและ้วก็ต่อสองแถวเขามาประมาณสิบนาทีนิดสิบห้านาทีต่อสองแถวมากสิบบาทพี่น้องก็มาลงอยูอ้วนด้ัดล่างของเราเป็นทางเขามาเนาะ ไะพี่น้องว่าเราแล้งเงาเลยเดี๋ยวปะจนสิบหา้าไปส้มนกเลยเนาะพี่นอ้องคนหนาจะร้ายเนาะพี่ข้คนหนาจะร้ายคือว่าเนาะเบิ่งโหลดเพื่นมาจอดนี่นี่เนาะปลาเห็นไหมพี่นอ้นองตอนนี้เขาก่อยางเขามาทางเขาอ่าเพื่นเดินกับเป็นสะพานบอกสะพานสะพานจุดตานีา่เนาะพี่น้องเป็นจุดส้มนกนางนอนเนาะไป นี่ย่างน้ำกันก็ได้นะชิเป็นเนี่ยย่างน,น,น้ำกันเลยก็ได้ครับกับชุนปาะถานาที่ตากอา,ากาศบางปูเนาะบอกเลยว่าโอ้โหสุดยอดอลัลงการงานส้างเลยคือแบบเขามาเที่ยวกันหลายนน <weighs 1> นนนเนาะเนาะช่วงนะคนบัวร้ายปันนี้ แต่ว่าเมืม่อนี่ทุกชาิมาเบิงค้นแท้หนุกเลยเนา <laughs> ะหัวแ <laughs> <laughs> ม่นยังไงตานผระสมเห็นมุมสูง <laughs> ยังไงเห็นแบบวิวเที่ยวชวให้น่ะเ <laughs> ดินทางมาแบบเดียวพี่น้องเอ้ยขามทั้งวัดเด้เหมือ ไงไก่เติบแล้วฮะสามสิบกว่ากิโล อากาศที่ป่ะคอยเป็นใจไปไ็นใจเนาะเพราะว่ามืดนพ่น,น,นอย่า,าเิดเดี๋ยวมันไปตรงนะี้น่ะต้อไปอยู่กับอัน <c oughs> นี่ลูกได้เยน็นสุมใจบ่ ชมไปชมกันนาเลยเนาะตรงสูดมุมสะพานเถอะสะพานสุกตาคือช่วงในช่วงไก่นาหนาวจะว่าตัวหนาวเนาะหนาวนะนาพอนี้ประมาณหนึ่งเนาะลองดูอน,นุการมาลายพอสมควรเนานะนี่ลายบาลายเบิร์นได้พี่น้องเต็มเลย เดี๋ยวอันนี้ก่อนบโอ้โหมีรถรับทรงพี่อีกได้นี่ปปเราเดินทะลุไปฟังนะไปเจ้าประวัติเจ้าแรงเซนหารเจ้าปันบ่เอายืนหันหลังอยู่ฮะแล้วคนจะท้องขาวจลายคนบอกว่าเมื่อนี้นุกเดนุกสีขาวนาะไปออกไปข้างล่างได้ไหมบ่ไปเดี๋ยวเราลองไปชมมุกฝั่งนั้นนาะพี่น้อง เขาแมา่ส่นนี่เป็นจุดซุ้มนิวเป็นร้านอาหารเอนไปตรงนี้กินข้าวบอค่ะฮะกินข้าววันบอวิวได้อีดีได้เลยโอ้โหนี่นะวิวพอดีเลยนี่โอ้โนะเราจนมาหลายร,ายรอบแล้วเนาะน้อนกับผมท่านเคยเดินออกมาส่วนนี้จักเสีอ เราไปชมเต็มๆกันเลยเมยือนบรรยากาศดีจริงๆรังคือร้านอาหารเพื่อนนี้ได้วิวขนาดเมืองควันนี้ขายดีบอดีชุดอลังการจุดชม ชุกเกยจริงๆสมชื่อสมชื่อบอสเล่จริงๆเียวะคุณเคยเห็นไหมคุณเคยมากๆครับเจ้าบบบคอยแต่เหื่อ ยูฟัง,งเหมือนแต่ว่าส่วนที่โบมีหายาหารนกเลยบมหมายถึส่วนนี้เป็นส่วนชมว,วิว อ่าเดี๋ยวพี่น้องจะมีโซนรานอาหารแล้ว,วแต่จะเลือกยืดชมวิวเนอ่อยสามารถออกมาเที่ยวได้แนมสุรุลุกดาเลยเนาะทะเลดังแรกวิวก็ได้ดีเลยพี่น้องนมอมิวมิว,มว เป็นร้านอาหารเนาะนบองตอนนี้กับจะทุ่มหนึ่ง,นงเนาะคือแบบไ <c oughs> ี้ินีิน้องพี่น้องตอนนี้กัจะทุ่มหนึ่ง,นงเนาะมากับจุนแกซีลิกับแล้วล่ะเพราะว่าเข้าถ่ายตัวไปเลยเนะาะกคือเพิ่นมาเที่ยวกันหลายดีเหมือนเนาะบอกเลยว่าเพิ่นมาเที่ยวมาส้มหนุ่กันหลาย,กกลายบอกแต่ว่าช่วงนี้นุ่งกัมมาหลายดีเนาะพี่น้องมมาหลายทั้งคนทั้งหนุน่มเนาะ พุ่นนุกันเาะบ่าวคจนการเสิจ็จเรบเกมเปิดเที่ยงส่วนี้เลยครับขอบคุณที่ทุกท่านตอบพุ่นท่านผู้ส่งซองพังใจล่าเนาะพี่น้องที่ติดตามแบบส่งสนับสนุนสองของบา,นนะบาวครับจนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เด้อเป็นกำลังใจในการเหตุขิดต่อไปเนาะพี่น้องสุดท้ายแล้วก็กลาวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อพอกันไหมพี่หนาเนาะสวัสดีพี่น้องสวัสดียินดีด้